สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาสร้างสะพานกัน
Man,
อ่าอยู่กับเกม
this Earth is nothing like the gorgeous paradise hyped up in the company's promos.
Build Master นั่นเองนะ ครับ มาดูว่า ตอนนี้เนี่ย เอ็น พี ซีคุยอะไรกันเอ่ยนะ
It's basically the complete opposite.
ตอน นี้เราน่าจะดูอยู่ที่ดวงดาวดวงไหนสักดวงอะนะ อ่า
This is why we came back,
นี่แหละทำไม พวกเราถึงกลับมาต้องสร้างบ้านที่เคยมีอยู่
to rebuild our once home.
เหมือนเราจะถูกส่งมาที่ดวงดาวดวงไหนสักดวงอะนะ เอาเรามาดูฮะ ว่าเขาต้องการให้
Our planned base is to the east.
เราทำอะไรฐานของ
Let's get moving.
อ่าฐานของเราที่วางแผนไว้อยู่ตรงทิศตะวันออกนะ พวกเราเตรียมเดินทางกันเถอะนะรีบเดินทางกันเถอะโอเค แต่การเดินทางเนี่ยสะพานเรามันขาดนะ
Looks like we'll need to build a bridge for the truck to pass through.
ดูแล้วพวกเราต้องสร้างสะพานให้ ดีเพื่อให้รถบรรทุกผ่าน นั่น สินะปัญหา
Can't we take a detour?
อ้อมไปไม่ได้เหรอ โอ้ ใช่อ้อมไปไม่ได้ใช่ไหมที่นี่มันเต็มไปด้วยแม่น้ำและที่ดินรกร้างนะไปทางอ้อมมันยิ่งอันตราย
This place is full of quicksand and ruins. Taking a risky detour could put everyone in danger.
อ้อมมันก็คงใช่แหละ เอาเรามาดูกันก่อนนะฮะ ว่าการสร้างถนนเชื่อมต่อกับศูนย์กลางครั้งแรกของเราเนี่ยจะเป็นยังไง
Mayor, we need to place bridge decks to help construction vehicles pass.
โอ้มาแล้ว นายกเทศมนตรี พวกเราเนี่ยต้องวางด่านฟ้าเพื่อช่วยรถวิศวะผ่าน อ๋อเหมือนเราเนี่ยจะถูกเรียกว่า นายกเทศมนตรีอะไรเงี้ยเหรอ อ๋อวางไว้อย่างงี้ อ่าฮะ แล้วไงต่อให้กดเริ่มใช่ไหม อ่ารถวิศวะ อ๋อมันผ่านไปได้เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันมีตัวยึด อ๋อง่ายอย่างนี้เลย perfect ฮะตอนนี้ผ่านไปได้แล้ว โอเค อันนี้อีกรอบนึงเหรอ สร้างถนนเชื่อมต่อกับศูนย์กลางนะครับ ไม่น่าจะยากอะไร เออเบรยังไง อันนี้ใส่เข้าไป แล้วอันนี้ อันนี้จุดเชื่อมเชื่อมไปไหน ต้องเชื่อมงี้ป่ะ อ๋อ ใส่จุดเชื่อมไปด้วย เห็นมันมีสองอันก็ต้องใส่ไปสองอัน ไม่ใส่สองอันนี่กลัวมันพังเออจริง มันมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะทุกคน <laughs> อาจจะต้องสังเกตนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ผ่านไปได้แล้ว ถ้าไม่ใส่ตะกี้สะพานอาจจะพังอะนะ
Like the moon?
เอาล่ะที่นี่ตรงนี้มันทำไมดูเหมือนกับดวงจันทร์เลย
There are pits everywhere.
มีแต่หลุม จริงแห้งแล้ง
This is nothing compared with the crater the company dug for us.
ด้วยนะ เทียบกับหลุม ที่บริษัทขุดไว้มันต่างกันเยอะ นะ
All right,
โอ
let's get everyone started on building the base,
้อืม ให้ทุกคนสร้างฐานก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันให้คุณดูบางอย่าง
and I'll show you something later.
เราเป็นนายกเทศมนตรีนะครับ เขาเรียกเราอย่างนั้นนะนะ เอาล่ะตรงนี้เราส่งวิศวกรออกมาซ่อมเหรอ จริงๆสภาพมันเหมือนเราอยู่ดวงจันทร์จริงๆนะทุกคน
Remember I said I wanted to show you something?
จำได้ไหมว่าฉันเคยให้ คุณ
Come here.
ดูของสิ่งนี้มาก่อน มานี่สิ อะไรอ่ะ โอ้โหว้าว เทคโนโลยีมันก้าวหน้าเหลือเกิน ใช่เลยคิดว่ามันน่าจะอยู่บนดาวโลกนะ
Wow, we're reviving this world.
อ๋อมี มาพลังขนาดนี้ ว้าว พวกเรากำลังคืนชีพโลก
Off to a good start.
หรือว่าโลกเหรอ เป็นการเริ่มต้นที่ไม่เลวเลย
Next,
แต่จากนี้พวกเรา
we need to restore various types of infrastructure.
ต้องฟื้นฟูเครื่องยนต์พื้นฐานต่างๆ
Let's begin with the apartment and the console.
เริ่มจาก อพาร์ตเมนต์และแท่นควบคุมดีกว่า อ๋อ อันนี้เป็นโซนที่เรากำลังให้ประชากรเนี่ยมาอยู่อะไรอย่างงี้ป่ะ เอาละ แต่อย่างน้อยๆเนี่ย เราจำเป็นจะต้องสร้างที่อยู่ให้เขาก่อนใช่ไหม แต่จะมีที่อยู่ก็ต่อเมื่อเรา มีถนนสัญจรโอเค อย่างงี้ไม่น่าจะยากมั้ง <laughs> น่าจะไปได้นะ เอาละรถมาแล้ว โอ้ยผ่านไปได้ด้วยดี เนี่ย ผ่านไปได้โอ้ก็กำลังสร้างไง มีรถก็สร้างไปนะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เราต้องเปิด อ๋อต้องเปิดหีบสมบัติด้วยไอ้หีบของขวัญด้วยสร้าง robot นะนึกว่าเป็นคนซิสวัสดีฉันคืออีวานนะ
This little guy can help us with construction with an apartment.
เอาละมี อพาร์ตเมน ต์ แล้วประชาชนจะพักผ่อนได้ดีขึ้น
Citizens can rest better. It's getting dark,
ใกล้มืดแล้วไฟฟ้าของ
and the rocket's power won't last us through the night.
ของจรวด ไม่พอที่จะค้างคืนพวกเราต้องรีบ ซ่อมแซมโรงไฟฟ้า
We need to fix the wind turbine on the west.
พลังงาน ลมทางตะวันตกโอเคซ่อมก็ซ่อมสิ สำรวจครับ โว้ว อันนี้ยังไงเอ่ย ว้าว อันนี้เหมือนจะยากไหมทุกคน รู้สึกว่ามันจะยากนะ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ได้ไหม ไม่มั่นใจนะ จะพังไหมครับสะพานอย่าพังนะ โอ้ไปได้โอ้ยนึกว่าจะพัง ยังมีเหรอด่านนี้มีสองอันเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวว่าอันนี้ไหวชิวตะกี้กำลังเครียดเลย ยังไม่ได้เชื่อม อ๋อ โอ้ว้าวอ๋อมันต้องเชื่อมงี้เหรอโอ้ยไอจะไปรู้อ่ะทางตรงไปไม่ไปอ่ะนะโอ้ยไปแล้ว เฮ้ยทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย เอออันนี้เหมือนจะเป็นสะพานแขวนใช่ไหม โอ้สะพานรูปร่างแปลกๆ <laughs> มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอไอ้ พลังงานลมเนี่ย มาแล้วเสร็จแล้วโอเคตอนนี้คนงานก็ตัดครับ อ่าอันนี้เป็นการสร้างใช่ไหม อ่ามีการตั้งค่าไหม ตั้งค่าครับตั้งค่าภาษาตั้งค่าเกมตั้งค่าทั่วไป ตั้งค่าเสียงเสียงเอฟเฟกต์เพลงครับเพลงปิดไปก่อนนะเดี๋ยวมันดังเกิน โอเคเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยเปิดไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่ะแต่เลยพลังงานพลังงานมาแล้ว โอเคทีนี้เราก็มีพลังงานแล้วไร้ปฏิหารระเบิดจากปืนใหญ่จะระดมยิงว้าวดูผู้คนที่มาใหม่สิยังนำจรวดมาอีกหนึ่งลำโอ้ยเราโดนโจรสลัดโจมตีใช่ไหมเนี่ยดูผู้คนที่มาใหม่ฮะอ่ะเพื่อนๆย้ายของตรงนี้ออกไปให้หมดคนพวกนี้คือตัวประกันเอาพวกเขาไปขัง
John, the space pirates attacked our rocket.
แย่แล้วโจรสลัดประกาศจู่โจมจรวดของพวกเราฮะพวกเราต้องรีบไปช่วย
We've got to rescue the residents on board.
ประชาชนบนจรวด
Maybe we can call for backup with the newly unlocked Stargate.
อ่ะ Stargate ที่ปลดล็อกเมื่อกี้สามารถส่งคำขอช่วยเหลือพวกเราไปได้ใช่ไหม เอาละฮะนี่คือ Stargate เอาละเราต้องการ ว้าว ได้ใครมาไม่รู้ฮะ ชิงเอิร์ธ บ๊อบเหรอ ให้ตายเถอะบ๊อบ นายไหวแน่นะ
Hey there, I'm Bob from the Federal Guard.
อ่าฮิฮิสวัสดี ฉันคือบ๊อบของกาดสหพันธ์
You must be in trouble for contacting me in such a hurry.
อ่า ติดต่อฉันด่วนขนาดนี้ พวก คุณต้องเจอปัญหาแน่เลย
Rest assured, as long as I'm here, justice will never be late.
วางใจ ได้ มีฉันอยู่ทั้งคนความยุติธรรม อ่า ต้องมาอันดับแรก
Hello, Bob.
ภาษาไทยไม่ตรงนะเพื่อนนะ
Our rocket was attacked.
สวัสดีบ๊อบ จรวดของพวกเราถูกจู่โจม นะ
It's those nasty space pirates again.
เอาละเป็นพวกโจรสลัดอวกาศ ที่น่ารำคาญอีกแล้ว
Leave it to me.
มองไม่เห็นนายแขนนายบัง วางใจได้ยกให้เป็นหน้าที่ของฉัน โอ้ เราจำเป็นจะต้องปกป้องด้วยเหรอ บ๊อบ นายจำเป็นจะต้องสู้เลยนะ เพื่อน นี่คือการต่อสู้
I'm gonna teach them a lesson.
เอาละฉันทำให้พวกเขาเห็น เห็นอะไรล่ะเพื่อน
Me too.
ฉันมาช่วยแล้ว โอเค อ๋อ มีต่อสู้งี้ด้วย อ่า หลังเริ่มต่อสู้บนหัวของฮีโร่จะแสดงพลังต่อสู้ของ ของเขา โอ้ย โอ้ย บ๊อบเก่งนะ เพราะว่าบ๊อบเนี่ยหกสิบสี่นะครับ ศัตรูเนี่ยสิบสี่เอง เมื่อพลังต่อสู้ลดลงเหลือศูนย์ ฮีโร่นี้จะจะถูกเอาชนะใช่ไหม โอ้ งั้นจัดเลยบ๊อบ เราต้องพึ่งนายแล้วแหละ ไม่นะบ๊อบ เฮือเราตาย แต่บ๊อบยังรอดนะ อย่างว่าแหละเขาเป็นทหาร เราคือประชาชน
Darn it! I'm not an easy target!
บ้าที่สุด อย่าคิดว่าจะจัดการกับพวกเราได้ง่ายๆนะ
Morgan!
มอร์แกนเร็วเข้าใส่ดินระเบิด
Go! Plant explosives on their rocket!
ให้กับจรวดของพวกเขา
What I can't have,
ฉันไม่ได้ ของพวก
you won't either!
พวกคุณก็อย่าคิดว่าจะได้เลย
Retreat!
ถอย โอ้ยเขาคิดที่จะระเบิดทิ้งเลยเหรอ ไม่นะเพื่อน
The rocket hatch won't open.
ศูนย์การค้าฮะ ประตูจรวด
There are even six bombs outside.
เปิดไม่ออกอ่ะข้างนอกยังมีระเบิดอีกหกลูก ให้ตาย เถอะ
We gotta chase down these pirates, retrieve the bomb passwords, and defuse the crisis.
พวกเราได้ แค่ไล่ตามโจรสลัดพวกนี้ หารหัสลับของระเบิดเพื่อไม่ให้มันระเบิด เอ้า เราจะไปหาที่ไหนล่ะ
Move!
เพื่อน
We're running out of time.
เร็วเวลาไม่มากแล้ว ยังไงก่อน
Look,
อ๋อ
the first password is right there.
ดูสิ รหัสแรกมันอยู่ตรงนั้นน่ะ พวกเราต้องรีบ เอามันมาให้ได้
We need to get it quickly.
อ๋อ เราจะเป็นจะต้องไปเอารหัสใช่ไหม โอเคฮะ ลองลุยไปก่อนด่านแรกครับ โอ้ อันนี้ มีปัญหานะ <laughs> แต่ก็ไม่ยากฮะ โอเค เรามีที่ยึดละ ไปเลย เงี้ยเงี้ย โถ่เอ้ย เรานึกว่าต้องมาสร้างสะพานเฉยๆ ที่ไหนได้มันก็ต่อสู้ไปด้วยนั่นเอง อันที่สองครับ ดูว่าเราจะได้สะพานกันไหม โว้ว โอเค อันนี้ตรงนี้ใช่ไหม สะพานฮะ ส่วนนี้ก็เป็นตัวยึดไม่ให้สะพานมันถล่ม เอาละรออีกไม่นานนะไอ้พวกโจรสลัด ฉันจะแก้ระเบิดของแกให้ได้เลย ไม่ยากฮะ เอาละลุยกันที่ด่านที่สามครับ หวังว่ามันจะไม่ยากอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ถ้ามันยากไปกว่านี้เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ <laughs> เป็นงงๆ โอ้ย แต่ได้อยู่ ด้วยความเทพของการเป็นวิศวะของเราฮะ ไปแล้วเงี้ยเรียบร้อย แต่ไม่น้อยเราก็ต้องได้ รหัส นี่ไง นี่ไงพวกโจรสลัด แกคิดว่าแกจะหนีความยุติธรรมพ้นเหรอ มาแล้ว เราจะเอารถนี่แหละไปพุ่งชนแกให้ตายไปเลย นี่ เจ้าพวกโจรสลัดบ้าจะหนีไปไหนฮะ อย่าคิดว่าตามฉันทันแล้วจะชนะฉันได้นะ ต้องต่อสู้อีกเหรอ โอเค จัดไปเลยบ๊อบ เขาต้องการต่อสู้เราก็เอาลูกปืนให้เขากินไป เฮ้ยเชื่อ บ๊อบคนเดียวก็ไหวอยู่ ไหวเปล่า ไหวแน่นอน ไหวเหลือๆ เป็นไงเป็นไง
Got the first password.
ได้รหัสผ่านแรกมาแล้ว กู้ระเบิด
Let's defuse a bomb.
อันแรกก่อน อ่า บนกระดาษที่มีตัวเลข อยู่กรอกรหัสกู้ระเบิดได้ ให้ตายเถอะ
Enter the password as per the numbers provided on the note.
ระเบิดบ้านนี่ มันอันตรายจริง กรอกรหัสที่อยู่บนกระดาษ สาม สาม ศูนย์ ห้า
That's one down.
โอเค กู้ระเบิดได้ หนึ่งลูกแล้ว
We must speed up to get more passwords and save the residents.
พวกเราต้องรีบหา รหัสมากขึ้นเพื่อมาช่วยประชาชน ประชาชนอยู่ในยานเหรอ ให้ตายเถอะ ต้องเข้าไปหลบนี่แน่เลย หลบโจรแน่เลยครับ อันนี้เป็นอะไรเป็น quest เหรอ โอ้กดรับก่อน รับก่อนแล้วกันครับ อ่า แสดงว่าต้องมีการทรงการสร้างอะไรแน่เลยนี่พลังพลังงานนะฮะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับเกม Build Master นะครับ หรือว่า Master การสร้างสร้างสะพานนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเพลินๆกันนะ สำหรับเกมแนวนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่เราต้องแก้ปริศนานิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่เล่นได้เพลินๆนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อี พี นี้ก็บ๊ายบายแล้วครับผม